สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม แล้วก็บอลซัดนกคังมาให้กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคราวก่อนที่เราได้ทำการเปิดตู้ goku กับ piccolo ไปอย่างละ cycle นะครับผมก็บอกเลยนะครับว่าเกลือยับเกลือยับยับไม่ได้เลยดีๆโอ้โหตัวแบบไม่ไหวเลยนะบอกเลย แต่ตู้ piccolo ก็ค่อนข้างดีหน่อยเพราะว่าได้ตัวละครที่ค่อนข้างใช้งานได้ดีกว่าตู้ goku นะ ในวันนี้ผมจะมาแก้มือเว้ยกับ2ตู้ตัวละครตัวนี้นะครับผม ซึ่งเราจะมาเปิดทั้ง2ตู้ในคลิปเดียวให้จบๆไปเลยแล้วเราจะไม่เปิดต่ออีกนะครับหลังจากนี้เนาะ ถ้ารวมค่าเสียหายทั้งหมดเนี่ยก็คือ600เพชรใน2ตู้นี้นะครับผมคือ600เพชรที่เสียไปแล้วเยอะมาก600เพชรไปเลยเป็นจำนวนที่เยอะมากเลยนะครับผม ขั้นตอนการเปิดนะครับผมก็จะเปิดตู้ goku ไปก่อนแล้วก็สลับกับ piccolo แล้วก็อย่างนี้วนไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดทุก multi นะครับผม ก็หวังว่าจะไม่เกลือเหมือนครั้งก่อนคราวก่อนที่เราได้ทำการเปิดไปนะครับ ขอร้องละ wallpaper เอ้ยสูตร wallpaper ช่วยทำงานให้ฉันได้ตัวละครทั้งนาย goku และนาย piccolo มาให้ฉันทีนะเข้าใจป่ะ wallpaper ช่วยฉันหน่อย โอเคนะครับผมท่านผู้ชม เราก็มาภาวนาให้ goku ออก แล้วก็เทียนชิงคังออกนะครับผมคราวก่อนเราได้ตัวละครของคุรินไปแล้วนะครับในตู้นี้เนาะซึ่งถ้าจะได้อยากได้ goku กับเทียนมากนะครับอยากได้จริงๆนะ มา เลยเลยไหมครับท่านผู้ชมกับ multi แรกถ้าได้ piccolo LR แถมมาด้วยนี่คือจะโคตรคุ้มเลยนะครับผมmulti แรกนะครับผมไป ขอร้องนะออกให้หน่อยนะอยากเกลือนะเว้ย ไม่มี combination นะครับผม เอาอีกแล้วนะแม่งเอ้ย combination มันออกยากออกเย็นขนาดนั้นวะฮะไซยะ2ด้วยนะโอ้โห กูคงหวังอะไรไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยแม่ง แต่มา4ตัวก็ SSR การันตีอยู่เลยว่าตอนสุดท้ายอ่ะ โอ้รีวิเนียโอ้ my god มาทำไม โอ้โหโกฮังตัวนี้ก็ตันแล้วเนี่ย my god ยังไม่ตันเหรอ ไอตัวนี้ก็ยังไม่ตันเหรอ ริบิลินเน่เนี่ยยังไม่ตันอีกเหรอถามจริงจำได้ว่าเปิดไปเยอะเปิดได้เยอะมากนะแต่ไอโกฮังตัวนี้ก็เหมือนกันยังไม่ตันอีกเหรอจำได้เหมือนกันนะว่าเปิดไปได้เยอะมากเนี่ย โอเค goku multi ได้แล้วผมเครียดซะแล้วเนี่ย piccolo อย่าทำให้ผมเครียดเหมือน goku นะขอดีๆหน่อย piccolo กูขอร้องออกให้กูที ยำชาโกฮัง ทรังอะไรวะเนี่ย โอ้โหแม่ง combination อะไรกันเนี่ยมันไม่มีเลยเลยปะเนี่ยเฮ้ย ไซยะ3โอ้โหไซยะ3เฉยๆด้วยโธ่โห กูเห็นอนาคต อันล่มสลายของผมมันนะแม่งอะไรเฮ้ย โอ้โห แม่งไงการันตีอีกแล้ว โอเค สวย สวย เจสกับเบอร์เตอร์ โอเค ใช้งานได้ อันเนี้ยยังโอเค piccolo ยังให้ตัวละครดีกว่าตู้ goku เลย goku อย่าแพ้ piccolo ตู้ multi เมื่อกี้นะเว้ย เข้าใจไหม มาหน่อย ขอร้อง มาหน่อย 3 2 1 เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ได้แล้วท่านผู้ชม ได้แล้ว โอ้ย combination ที่ไม่ได้เห็นมานาน โอ้โห ผมตกใจ เมื่อกี้แบบ delay ไปนิดนึง คือแบบกูไม่ตาฝาดไปใช่ไหม เมื่อกี้ผมเห็นอะไรไหมครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นเหมือนผมนะ วิสบินมากับท่านบีรัส แสดงว่าจะย้อนเวลาแน่ๆการันตี แล้วเราก็จะได้เวจิโตะบลู ซึ่งมีโอกาสได้ LR ด้วยนะครับผม แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเป็น LR โกฮังหรือจะเป็นตัวละคร goku ตัวใหม่ อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยนะครับว่าจะได้จากใคร แต่ถ้าขอได้กูขอ goku นะ ไม่เอาโกฮังนะ เข้าใจปะ เฮ้ย เอาว่ะ กูไม่ได้ตาฝาด มาเว้ย combination ที่ได้ยากที่สุดในเกมนี้นะครับผม บอกเลยว่าอันเนี้ยคือ combination ที่ได้ยากที่สุดในเกม คือท่านวิสบินมากับท่านบีรัส โอ้โห หามองแบบนานๆทีจะมาทีอะเนี่ย คือได้ยากมากเลยนะครับผม combination นี้นะ ยากกว่าเซนโออีกผมบอกให้เลย มาดูกัน ว่าจะเป็นโกฮัง LR ใน The Movie Super Hero หรือเปล่า หรือจะเป็น goku ตัวใหม่นะครับผม <laughs> โกเทนมาก่อนเลย โอเค ดูซิว่าใคร โอเค goku โอเค สุดท้ายเป็น goku นะครับผม โอเค แสดงว่าถ้าเป็นตู้นี้เนี่ย ถ้าได้วิสกับบีรัสบินมาก็จะได้ goku การันตีแน่ๆ1ตัว โอเค กูโอเค เข้าใจ combination แล้ว เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว โอเค ก็ไม่ได้แย่นะ โอเค ขอบคุณมาก goku ที่ออกให้ผม เฮ้ย เอาว่ะ คำสาปหายไปแล้ว คำสาปคือหายไปแล้วนะครับ โอ้โห ขอบคุณมาก ในที่สุดผมก็มีตัวละครเขาใช้ทันทีนะฮะ อ้าว piccolo อย่าน้อยหน้า goku goku ออกมาให้แล้ว อย่าน้อยหน้านะ piccolo ต้องมานะ piccolo ทริโอ โอเค ทริโอ มา เอ้า กระจกแตกกี่ที 2 ทีนี่มีลุ้นนะ มาดิ มาดิ come on man 2 ทีไปดิ มาโชว์ โชว์ the power อ๋อ ทีเดียว แต่การันตีหน้าตู้นะครับผม เพราะว่าเป็น ทริโอ นะ ตัวอะไรวะ โอ้โหคูลเลอร์ลุงมาแล้วมุมลุงมาแล้วโอ้ ยังไม่ลุง <laughs> โอ้แต่ละตัว อะโถ โอ้โห โอ้ย piccolo ผิดตัวแต่ piccolo เขียวเฮ้ยก็ไม่ได้แย่ป่ะวะ piccolo เขียวผมต้องอยากได้เขาอยู่พอดีไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่โอเคนะครับผมได้อยู่ โอ้โห multi piccolo ก็ดีวะ โอเค ไปต่อที่โมคู multi ที่3นะครับผมมา โอ้ย goku มาแล้วผมดีใจแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอเค อ๋อ combination กูเครียดซะเลย แต่ลุงนะแต่ลุงนะแต่คำพูดไม่ค่อยได้นะแต่มันลุงอ่ะ ได้อะไรวะ อันนี้ไม่รู้เลยนะครับว่าจะเกลือหรือไม่เกลือ เทียนมาดิเทียนเทียน เอาเทียนมาเทียนชิงฮังมา โอ้โหการันตีแก้ว การันตี แจ็คโก้ SSR เฮ้ยมีด้วยเหรอวะ มึงมี SSR กับเขาด้วยเหรอ อ๋อมาตอน goku อ๋อมาตอน goku กับเวจิต้าไอ้นี่เหรอเนี่ย เฮ้ย ตัวอย่างว่ะ ไม่เคยเห็นคนใช้เลยนะตัวเนี้ยผมไม่เคยเห็นคนหยิบมาใช้กันเลยนะ โอ้โห โอเคก็ได้ตัวละครใหม่มานะครับผมเอ้ยมีด้วยเหรอวะแจ็คโก้ SSR โอเคนะครับผม เอามา piccolo อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ทรังกับโกฮังเป็น combination บอกว่าวะ ผมจำไม่ได้นะว่าเป็นหรือเปล่าแต่ไม่น่าเป็นนะ ชย3อือฮึ piccolo ได้ปะ piccolo หน่อย piccolo หน่อย piccolo หน่อย please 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 โอ้โหการันตีอีกแล้วเหรอ จะลอกการันตีอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เซลซ่าเพิ่งลุงไป โอ้โห โอ้โหไม่กูก็ลุงไปแล้วด้วยอ๋อแต่ละตัว เครียดเลยเนี่ย โอเคนะครับผมท่านผู้ชมก็มาอยู่กันที่ multi สุดท้ายแล้วนะครับในคลิปนี้ ไป goku ดูซิว่าจะให้แถมตัวอะไรกับผมบ้างขอของแถมหน่อย goku เฮ้ย combination อีกแล้วอ่ะเอาเรื่อง คำพูดได้เทคสีลุงด้วย สายหนึ่งกระจกแตกอีกเหรอโอ้โห เอ้าไม่แตก what สายหนึ่งเป็นกระจกแตกเหรอ เอ้ยโย เทียนชิงฮังมา เทียนมาเทียนมาแล้วจบเลยนะ อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห สุดยอด นี่แหละท่านผู้ชมครับ โอ้โห ขอได้ตามสั่งจริงๆว่ะ ใช่เลย ใช่เลย โอ้โอเค เราได้ goku แล้ว เราก็ได้เทียนแล้ว piccolo เหลือนายคนเดียวแล้วเพื่อน ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว piccolo เหลือแค่นายคนเดียวเว้ย ไม่มี combination โอ้ยจบนะครับผม piccolo ไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย เสียสองโอ้ยไปจบกันชีวิตไม่ได้ piccolo นะ piccolo ไม่ได้นะแต่อยากได้มากเลยอ่ะเก่งนะครับผม piccolo เป็นตัวละครที่เก่งมาก โอ้โหเสียดายว่ะ Perfect Cell ก็จบแล้วนะครับผมกับการเปิดกาชาทั้ง2ตัวละครตัวนี้เนาะแล้วเราก็จะไม่เปิดกันอีกแล้วนะครับผมจะเก็บตู้ไว้จะเก็บเพชรไว้เปิดตู้หน้าแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับ โอเค ได้ตัวละครมาเยอะเลย มา ทาเปียน ลุงแล้วโอเค อ่ะโกเทนนะครับตัวนี้ยังไม่ลุงนะ ผมปั้นเป็น additional ด้วยแต่กด2ทางก็น่าจะใช้งานได้แล้วมั้งตัวเนี้ย อ่ะเจสกับเบอร์เตอร์ขอบคุณมากที่ออกให้เพราะอยากได้มากคือเก่งไม่มีอะไรนอกจากคำว่าเก่งนะครับตัวนี้คืออยากทำให้เราลุ้งไปเลยคืออยากลุ้งไปเลยนะตัวละครตัวนี้คืออยากให้มันลุ้งอ่ะแม่ง ควรปั้นมากอ่ะตัวเนี้ย ตีบ่อยๆไปเลยแล้วกัน อ่ะ goku ตัวนี้2ทางก็เก่งขึ้นนะวะ ตีบ่อยนะครับผมไป ยังไม่รู้อ๋อยังไม่รู้เหรอคูลเลอร์ยังไม่รู้เหรอคุณนึกว่ารู้ไปแล้วนะ โอเค ลุงไปอีกตัวนะ โกฮังอีกเส้นทางหนึ่งก็ลุงแล้วโอเค กูก็นึกว่าลุงไปแล้วเหมือนกัน โอเคหมดแล้วนะครับผมตัวละครที่นี่ได้โอเค โอ้โหแม่งเอ้ยคลิปนี้ ใส่สุดมาก ทุก multi นี่คือใส่สุดมากนะครับผม ต้องไปปั้น goku กับเทียนจิงฮังแล้วก็คุณลิลินที่ได้มาล่าสุดแล้วนะสิแม่งเอ้ย โอเค ก็คงมีอะไรให้ทำแล้วนะช่วงนี้ แต่แบบอยากได้ piccolo อ่ะ คือท่านผู้ชมรู้อะไรไหม piccolo แม่งคือเก่งมากนะครับผม คือทั้งถึกทั้งตีแรงอ่ะ ควรมีนะตัวเนี้ย และแม่งเก่งด้วยอ่ะ ไม่ใช่อะไรเลยอ่ะแบบอยากได้นะครับผม แล้วดู tag ที่แม่งมี Gifted Warrior Terrifier of Conqueror Giant Form เนี่ย คือแบบ โอ้โห เนี่ยแม่งอยากได้อ่ะโอ้ piccolo เอ้ยทำไมไม่ออกให้ผมวะ ตู้ตั๋วก็ไม่รู้นะว่าจะออกให้หรือเปล่า แต่ตู้นี้ก็รอทำ quest เอานะครับผม ถ้าได้ piccolo แดงมาก็ดีเวจิต้าตัวนี้ก็ดี ฟาชาก็ดี นัปปะก็ดี เอ้ยเก่งทุกตัวเลยนี่หว่าตัวเนี้ย ยกเว้นสองตัวนี้ เออ นั่นแหละ โอ้โห ตัวนี้เดี๋ยวทำ quest แล้วก็มาเปิดกันนะครับผมท่านผู้ชมมันจะดีโคตรดี โอเค ผลสรุปในคลิปนี้ถือว่าไม่เกลือนะครับผม ก็ถือว่าได้อยู่กับ goku กับเทียนแล้วก็คูริลินมา อาควาลงล่าง SSR โอ้เป็นแบบไม่ได้แย่ไม่ได้แย่เนี่ยคูริลินก็ได้ เนี่ยแล้วสามตัวนี้ไปยืนด้วยกันนะผมบอกเลยว่าโคตรตึงอ่ะ แต่ผมไม่รู้นะว่าจะจัดทีมยังไงดีนะ เดี๋ยวก็ไปคิดหาวิธีจัดละกันนะหลังจากนี้นะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชม งั้นก็เป็นว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ